สวัสดีครับผม Kasit Piromya อีกครั้งนะฮะ คราวนี้ก็ จะขอกลับมาพูดเรื่องการบ้านการเมืองไทยสักนิดหนึ่ง อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากข่าวคราวในช่วงประมาณสัก เกือบ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับ ความแน่ชัดขึ้น ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ของเรานั้นเนี่ย จะตัดสินใจ ไป อยู่ที่พรรคการเมืองไหน นะฮะแล้วก็ข่าวก็ออกมาหนาหู นะมีการ วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะมากมายว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ตัดสินใจหรือว่ากำลังจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ว่าจะไปร่วมหอลงโรงกับ พรรค รวมไทย สร้างชาติ นะซึ่งณวันนี้หัวหน้าพรรคชื่อคุณพีรพันธ์ นะครับอดีตสสอดีตกรรมการบริหารพรรคแล้วก็อดีตรัฐมนตรี ยุติธรรมของ พรรคประชาธิปไตยประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็ได้ลาออกมาแล้วก็มาตั้งพรรคนี้ เพราะฉะนั้นการที่ เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตัดสินใจไปอยู่ที่ พรรค รวมไทยสร้างชาตินั้น มันก็จะได้ตัด ข่าวลือ นะความไม่แน่นอนความสับสนในแวดวงการเมืองไทย ไปได้ว่าจะอยู่หรือจะไปจากพรรค พลังประชารัฐอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ นะหรือแม้กระทั่งว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลในวันนี้เนี่ยในอนาคตจะเสนอชื่อ ผู้จะเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ชื่อเดียวคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือจะ ต่อด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอะไรพวกนี้ไอ้ข่าวลงข่าวลือความไม่แน่นอนเหล่านี้ผมก็คิดมันก็จะหมดไป เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้จะไปอยู่ที่พรรค รวมไทยสร้างชาติแล้วมันก็จะทำให้ บรรดาสสนะจากพรรคอื่นๆแล้วก็โดยเฉพาะจากพรรคพลังประชารัฐที่ยังชื่นชม และยังฝากความหวังหรือชีวิตทางการเมืองของตนเองอยู่ไว้ที่ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะได้ย้ายมาอยู่ที่พรรคนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราว ส่วนใครก็ตามที่ยังประสงค์ที่จะอยู่ทางพรรค พลังประชารัฐก็อยู่ต่อไปภายใต้ การนำพาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือแม้กระทั่งคนที่ได้ออกไปจากพรรคพลังประชารัฐนะฮะไปยืนอยู่ที่ข้างริมกำแพง นะฮะ ที่ไม่ค่อยจะพอใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะได้เดินทางกลับไปที่พรรค พลังประชารัฐได้สะดวกมันก็จะทำให้เกิดได้การลงตัว นะฮะในแวดวงการเมืองโดยเฉพาะในพรรคพลังประชารัฐ พรรค รวมไทย สร้างชาติมันจะไม่ทำให้มีการลังเลใจว่าจะเอาคุณพลเอกประวิตรเป็นผู้นำหรือจะเอาพลเอกประยุทธ์ เป็นผู้นำก็มีทางเลือกแล้วคือมีสองพรรคให้เลือกมันก็เริ่มที่จะลงตัว ในขณะเดียวกันพรรคอื่นๆนะฮะก็ ถือว่าก็จะเริ่มที่จะอะไรฮะสามารถที่จะได้กำหนดทิศทางจิตใจของตนเองว่า แล้วในการเข้าไปรณรงค์ หาเสียงเมื่อมีการเลือกตั้งนะฮะประมาณสักครึ่งแรกของปีหน้า 2566 นั้น จะตัดสินใจที่จะอยู่กับปีกไหนของการเมืองไทย จะอยู่ในปีกของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเป็นหนึ่งปีกนะฮะแล้วก็มาร่วมกัน หรือจะไปอยู่ในปีกอีกปีกหนึ่ง คือปีกของเพื่อไทยแล้วก็ พรรคก้าวไกลส่วนของเพื่อไทยก็แน่นอนนะฮะ ผู้มีบารมีก็ยังเป็นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอยู่ก็ถือว่าการเมืองไทยในอนาคตเมื่อมันเริ่มจะลงตัวก็จะมีสองขั้วสำคัญด้วยกันนะแล้วณที่นี้ก็ขอใช้คำว่าขั้ว ประยุทธ์ประวิตร กับอันที่สองคือขั้วของ คุณทักษิณชินวัตรแล้วก็อาจจะเป็น บุตรีของท่านเองที่อาจจะมาเป็น และแคนดิเดตหรือผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็ได้นะฮะยังเป็นที่คาดหวังหรือเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ นะฮะไอ้การเมืองไทยมันก็เลยจะมีรูปมีร่างแน่นอนว่าในแง่หนึ่ง นะฮะคุณประยุทธ์คุณประวิตรก็อาจจะเป็นอะไรฮะตัวแทนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะฮะหรือว่าเป็นตัวแทนของ นะฮะฝ่ายการเมืองที่มีจุดเริ่มต้นจาก การปฏิวัติรัฐประหารโดยคสช.ต่างๆเหล่านี้นะฮะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะจัดได้ว่าเป็นฝ่ายหัวก้าวหน้าทางด้านประชาธิปไตยนำโดยเพื่อไทยอะไรต่างๆเหล่านี้หรือจะมองลึกกันไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของ คนที่เป็นกลุ่มประชาธิปไตยแบบอนุรักษ์นิยม นะฮะกลุ่มหนึ่งคือคุณประยุทธ์และคณะส่วนอีกฝั่งหนึ่งของคุณทักษิณนั้นก็จะเป็นแบบประชาธิปไตยแบบประชานิยมนะก็จะเป็นได้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เกจิอาจารย์นักวิชาการจะประเมินกันต่อไปวิพากษ์วิจารณ์ว่ารูปลักษณะ ของแต่ละฝ่ายเนี่ยในแง่ของอุดมการณ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไร นะฮะส่วนผมเองนี่ก็เห็นว่า ผมก็จะใช้คำว่าเป็นเรื่องของ อะไรฮะประชาธิปไตยแบบอนุรักษ์นิยม นะฝ่ายหนึ่งกับประชาธิปไตยแบบ ประชานิยมประชานิยมและที่นี้ก็คือ ยังอะไรเชื่อมั่นในตัวองค์บุคคล เป็นสำคัญนะฮะเช่นตัวคุณทักษิณเองหรือประชานิยมแบบมีโครงการลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆซึ่งคิดว่าทางเพื่อไทยหรือว่าโดยคุณทักษิณเองนั้นเป็นต้นแบบนะฮะของการบริหารราชการการเมืองที่ใช้เงินเข้าไป นะฮะสร้างความนิยมคะแนนเสียง กับหมู่ต่างๆ ของประชาชนพลเมืองแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถ้าเผื่อมันมีความแน่ชัดว่าคุณประยุทธ์จะไปอยู่ไหน แล้วใครอยากจะไปอยู่ประยุทธ์เนี่ยมันก็ไปรวมกันได้ นะแล้วใครอยากจะอะไรฮะมายุบมารวมพรรคอยากจะออกจากพรรคนู้นพรรคนี้มาเพราะมันเห็นแน่ชัดว่าเมื่อมันเป็นสองขั้วแล้ว มันก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นมัน ง่ายยิ่งขึ้น นะครับอันนี้นี่ก็จะทำให้การเมือง อะไรของไทยนิ่งลง มีเสถียรภาพแล้วก็เมื่อรู้ว่าแกนนำของแต่ละฝ่ายเป็นใครแล้วเนี่ย สังคมไทยก็จะได้มีเวลาแล้วที่จะได้สอดส่องดูแลว่า แต่ละพรรคหรือกลุ่มของพรรคเนี่ยจะมีนโยบาย อย่างไรในการที่จะแก้ประเด็นปัญหาของประเทศ แล้วในการที่จะนำพาประเทศ ให้หลุดพ้นจากอะไรฮะ ความเหลื่อมล้ำ ในสังคม นะฮะความตกหล่นของคนบางคนในสังคมมันจะยกระดับเข้ามาได้อย่างไรหรือจะยกสถานะของประเทศไทยจากประเทศกำลังพัฒนาระดับนำเนี่ย ให้แปลงสภาพเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่อง นโยบาย ว่าด้วยการนำพาประเทศที่กลุ่มพรรคการเมืองทั้งสองฝ่ายควรจะนำเสนอต่อประชาชนนะฮะอย่างน้อยล่าที่สุดก็ควรจะตั้งแต่ต้นปีหน้าคือตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 เพราะว่าถ้าเกิดการไอ้รวมตัว ฝักฝ่ายอะไรพวกนี้มันพอที่จะลงตัวแล้วบ้านเมืองนิ่งแล้วมันก็จะเอาเรื่องสมองมาสู้กันแล้วว่าใครจะมีความคิดความอ่าน ที่จะเสนอต่อประชาชนว่าจะนำพาประเทศไทยเนี่ย ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างไรแล้วก็ในกรอบของการเป็นสังคมเสรีประชาธิปไตยที่มีการแข่งขันกันระหว่างพรรคการเมืองมีการเลือกตั้ง นะฮะมีการใช้สิทธิเสรีภาพกันอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันนอกจากใช้สิทธิเสรีภาพแล้วประชาชนพลเมืองก็ต้องรู้ซึ่ง หน้าที่ต่อสังคมต่อส่วนรวมด้วยแล้วก็หวังว่าทั้งสองฝ่ายของพรรคการเมืองนั้นก็จะดำเนินการในเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปกองทัพปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิรูป ไอ้โครงสร้างปกครองคือควรจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกับผู้ว่ากทมทุกจังหวัดหรือไม่เพื่อจะเสริมสร้างความทัดเทียมคือหรือเป็นการกระจายอำนาจนะปฏิรูปโครงสร้างทางด้านการเมืองการปกครองการบริหารราชการนะให้ผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งแล้วก็มีการลดการกระจุกตัว ของความเจริญก้าวหน้าการใช้งบประมาณ และอำนาจที่อยู่จากส่วนกลางไปอยู่ส่วนท้องถิ่นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในขณะเดียวก็เพิ่มการ จัดการดูแลตนเองของ สภาวิชาชีพต่างๆสภา ประชาชนนะฮะเช่นทางด้านของเกษตรกร นะทางด้านแรงงานเหล่านี้ให้มีการรวมตัวเป็นตัวของตัวเองมีกฎหมายที่จะรองรับ แล้วก็ให้ดูแลตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และเมื่อมีประเด็นปัญหาอะไรก็กลับไปที่ ศาลยุติธรรมส่วนอีกประเด็นสุดท้ายที่ก็อยากจะขอย้ำไว้ผมก็ยังคิดว่าทุกพรรคการเมือง ยังมีพันธกรณี ที่จะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญอันนี้ซึ่งมันไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบหรือให้มีการยกร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ประเทศไทยกลับสู่การเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบมีความเป็นสากลเป็นสำคัญ นะครับแล้วก็นะฮะ ขจัดสิ่งต่างๆที่ไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยออกไปจาก โครงสร้างและก็สาระเนื้อหาทางการเมืองนะครับก็หวังว่า ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศให้แน่ชัดนะฮะไปอยู่ที่พรรครวมพลัง สร้างชาติ นะครับแล้วก็ ให้มีการ เรียกร้องเชิญกันมารวมกันในพรรคของท่านสร้างเสถียรภาพคุณประวิตรก็ทำของท่านต่อไปอะไรต่างๆให้มันลงตัวให้เร็วที่สุดอย่างน้อยก็ก่อนสิ้นปีนี้ปีหน้าเราจะได้มาดูกันในเรื่องของนโยบาย แล้วก็การรณรงค์หาเสียง ในสังคมประชาธิปไตยเป็นสำคัญครับก็ขอบคุณมากครับ